ทำไม mission เก็บแต้มได้ครบอะเขาไม่เห็นครบเลย
อะ อาคาเดมี่อิโนสเกะน่าจะจากที่ว่าเล่นเนื้อเรื่องตอนนั้นมั้ง
เขาก็เล่นนะแต่ทำไมเขาก็ไม่มีเขานะเออเขาก็ยังไม่ได้ใช้เลย
อ๋อเหรอ เปลี่ยน skin ไงวะยูนิฟอร์มไม่เห็นมีเลยอ๋อไม่ใช่ มันตัวนี่มันมันแยกเป็น skin เลยเหรอ
ถ้ามันเป็นรูปตัวละครเงาตัวละครน่ะมันคือตัวถ้ามันเป็นรูปเสื้อมันคือ skin
ต้นเนี่ย ดูเลย
は、はい、頑張ります。
ไอ้นึกนึกว่าแบบมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนในในที่เลือกเดียวกันนะ
ไม่ไม่มันคนละ skill กันไง
อาคาเดมี่อิโนสเกะ กูบอกเลยคือนึกว่าตัวอะไรมองไกลๆนึกว่าเสาหลักหมอก
ว่าจะใช่ยังไงเรา
<laughs> อาวุธอยากหา ขอขอลองหน่อยนะฮะขอลองหน่อยขอลองหน่อย เฮ้ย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  เฮ้ย
あの子はなんかやばかったり。
เฮ้ยอ่ะ เดี๋ยวไม่เหมือนกันจริงด้วย หรือว่าเหมือนวะเกินปะนะ
出られるぞ。
เย้
ไม่เหมือนกัน skill ไม่เหมือนต่างนิดหน่อย
水の呼吸じゅういちの型。
อีเลเว่นฟอร์
なぎ。
เดดครัม อ่านว่าอะไร ในภาคไทยมัน
ไม่รู้
สายน้ำนิ่งอะไรสักอย่างปะ
<chuckles> ใส่น้ำคนเหงา
<laughs> สายน้ำคนเหงา
<chuckles>
เฮ้ยขอใช้อันตีหน่อยเต้ยขอลองหน่อย
อ่ะ
ขอลองรับอันตี
ก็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 
เร็วตี เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เฮ้ยเฮ้ยไม่เหมือนเฮ้ยเอ้ยเลยทาอะไรเนี่ย
<chuckles>
เฮ้ย นึกว่ามวยปั้มโอ้ยเอ้ยแหลกแหลก
two three เย้หมดแล้ว
เฮ้ยมวยปั้ม
<chuckles>
กินเก้คนน่ารัก นี่เหรอครับอะคาเดมี่ ไปตัวเปื้อนมาเลย มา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 
大丈夫か。自分でやる。
อุ้ย หลบหลบ
それじゃあ。
โอ้ยโอ้ย
どうした。大丈夫。
あとは自分でやれ。
ถ้าจับเป็นไงครับอ๋อท่าเดิมนี่ว่า
เหมือนเดิมท่าเดิมท่าเดิม
大丈夫か。
เกาะสีส้มแล้วว่ะ
あとは自分でやれ。
เชื่อเชื่อ
変わった方が良くないか？
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันทำอะไรได้ไม่เข้าใจของจียูอ่ะ
อันไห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 น
ลองหลายอันละท่าเนี้ยไหนวะ
เอาลองมาดิ
なぎ
เนี่ยไม่รู้อ่ะคืออะไร
ต้องใช้แล้วตีดิ
ตีเหรอก็ไม่มีอะไรนะ
อะไรจังหวะ
ดูดิ
出られるぞ。
หรือเป็นท่าตั้งรับเหรอ
นี่ไงมันต้องเข้าไปใกล้ๆหรือเปล่า
ใช่ไหม
なぎ
ไหนวะ
เนี่ยพอถ้าเขาใช้แล้วถ้าชาติมาตีอ่ะมันจะมีปฏิกิริยาแต่ว่ามันต้องกะจังหวะมากๆเลยอะแบบ
อ๋อ ไหนไหน ไหน
เห็นไหมมันมันมัน skill มันจบไวอ่ะ
เอาเอาลองใหม่ลองใหม่
มันต้องทันทีอ่ะ อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สามไม่ได้วะ
ไม่ต้องกดตอนรับหรือเปล่า
ทำไงวะ ไหนเหรออ่ะลอง
ตีแล้วนะ ได้ ตี
なすべて
นี่ไง
แน่เนี่ยเออ
เออฉันต้องกะจังหวะให้พอดีอ่ะ
ใช่มันต้องกะโอ้เล่นยากนะ
ใช้ยากจัดเลย
大丈夫か。
ยากจัดเลยครับ
โอ้โหโอ้ยเขาเท่อะซาบิโตะอะเดอะเดอะเดอะ
あとは自分でやれ。大丈夫か。
อืม
あとは自分でやれ。
行くぞ。
อ้าวระยะใกล้ยังอ่ะ
行くぞ。
ระยะโคตรไกลเลยดิ
<laughs> ระยะใกล้มาก
มันไกลเลย
大丈夫か。
หัวเสืออ่ะไม่โดน
あとは自分でやる。
เฮ้ยท่าอะไรมัน
勝負あり。そこまで。
กิ้งฟันกิ้งฟัน
何も問題はない。
ที่ว่ามันมันไม่เห็นเสาหลักเสียงในนั้นเลยอะแล้วมันต้องซื้อ
ซื้อต้องซื้อแพ็คแย่
เสาหลักเสียงโอ้โหเสาหลักมาสองคนเลยเหรอเสาหลักมาสองคนเลยเหรอ
โอ้ยเนซุโกะ เนซุโกะ อืมก็เล่นอยู่ตัวเดียวอยู่ดีก็มาฝึกมาฝึกถ้ายังเล่นเล็งเล็งงงคุณไม่เป็นเลยเอาจริง
อิโนสุเกะ เนาะ ถ้าแม่งอลังเกิน
คอมโบโหดไหมล่ะ
ยังไม่กินโจ้นะอุ้ยอะไรอะคอมโบคอมจอยจะจัด
จังหวะที่ดีไง
อ่ะ
จังหวะโหดจัดสองตัวนี้ คู่
โอ้ อะไรวะเนี่ย ท่าอะไรกัน
เทนเย็นอะโหดเดี๋ยวคอยดูคอยดูเขาจะเล่น
นี่นะ
สาลาไฟเดี๋ยวเขาเล่นไม่เป็นเลยคนเล่นโคตรยาก
เฮ้ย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 
ดูดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ กูได้หาค่าหากินค่าหากิน
อุ้ย
ค่าหากิน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชุบ เอาได้เถอะ
เฮ้ยมันมีท่าอะไรแปลกๆ
ชุบชุบ มาต่อคอมโบบ้าง
เอาแล้ว
โอ้ยอันตีพลาด โอ้เรียบร้อยโดน
อติพา อติพาโดนเขา อติคือ เออกระตุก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 
โดนโดนโทนเล็กกระตุกโอ้โหกระตุกกระตุกมาก
สมกับเป็นพลังของโดนัท
เออ
เสาหลักโดนัท
โหอลังการงานสร้าง ใหญ่ไปเปล่าพี่ชาย ใหญ่ไปเปล่าพี่ชาย
เฮ้ย
นี่ท่าอะไรวะน่ะทำไมมีชาร์จด้วย
โอ้ยจะตายจะตายว้าไม่นะตายแล้ว
ยังไงไปฉากได้ท่า ส้นตีน
เออ
ท่าส้นตีน
บอกแล้วเล่นยากเล่นโงคุอ่ะเล่นยากพอเทียบกับเทนเยเทนเยน่ะคอมโบโคตรมัน เล่นง่าย
เนียนสู้ไม่ได้เลย เอ้ยเอ้ยเชื่อ โดน โดนท่าไม้ปั้มไป
เออ
ฟอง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 
เล่นเลโงไม่เป็นวะเล่นไงวะ
ตูมโอ้โหระเบิดมาข้างหลังอีก โอ้โหเนี่ยอัน เฮ้ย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 
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
อ่าล้มพอดี นี่ไงไปฉากด้วยเนสโกะ
เออ
勝負あり。そこまで。
เล่นยากจริงแหละเลงโงคุอ่ะต้องเทนเงียนแต่เงี้ยเงี้ยเงี้ยคอมโบเร็วด้วย
เนียน ไหลมากไหลเร็วมากสู้ไม่ได้เลย skill อลังการด้วยแต่ละ skill แรกเลย
พอตอนปุ๊บตัว ลอยปุ๊บตีตัวลอยใช่ไหมแล้วก็กดกดจับอ่ะมันจะพอดีเป๊ะเลย โคตรโกงอ่ะ